สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ @นาค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมา @การค่ะสองตัวล่างมีเจ็ดห้าเก้าสี่หกเจ็ดสี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์เจ็ดสี่สามเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสองสี่ห้าค่ะ ต่อมา @หมาน้อยค่ะมีชุดสามตัวและสองตัวบนล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาคนเมืองศรีค่ะชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นหกค่ะสองตัวหกสี่เก้าสี่หกหนึ่งหกแปดหกเก้าสามตัวเก้าหกสี่ค่ะ ต่อมามายมแดงนำโชคเขาวิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นหกสองตัวหกหกหกแปดหกเก้าหกสองหกสามสามตัวศูนย์หกเก้าศูนย์หกสองศูนย์หกสามค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนค่ะมีสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาสอนอโพดำค่ะสองตัวบนล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วค่ะวิ่งล่างให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหกหนึ่งเจ็ดสามค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าสองสี่ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นหนึ่งสองตัวหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อมาหวยล็อกกองสลากค่ะสามตัวบนมีห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่สองตัวล่างเก้าแปดหกเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่เขาวิ่งบนให้เด่นเจ็ดเด่นแปดสองตัวบนเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดเก้าแปดสามตัวหนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดวิ่งล่างให้เด่นหนึ่งเด่นสี่สองตัวล่างหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่แปดค่ะ ต่อมาคนบ้านโคกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสามบนค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นเก้าสองตัวเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าค่ะ ต่อมาแอดจตุพลเขาวิ่งบนล่างเด่นหนึ่งเด่นเก้าสามตัวเก้าหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งสองตัวบนล่างหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่าง @พหัสค่ะเข้ามาสี่งวดค่ะงวดนี้ให้เด่นเก้าเด่นหกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ